สวัสดีมนุษย์ เราคืออารยธรรมสุริยะจักรวาล และเรากำลังส่งข้อความนี้ทางโทรจิตในวันนี้ เพื่อแนะนำตัวเรากับมวลมนุษยชาติ เราอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ชื่อโซลาริส ซึ่งคุณเรียกว่าดวงอาทิตย์สากล หรือดวงอาทิตย์กลาง ดาวเคราะห์ดวงอาทิตย์สากล มีขนาดใหญ่กว่าโลก100 เท่า แสงวาบสุริยะที่มาจากโลกของเรากำลังปกป้องเราจากการรุกรานจากเผ่าพันธุ์ที่ไม่เป็นมิตร คนประเภทของคุณพูดถึงแสงโซลาร์แฟลชอยู่ตลอดเวลา พวกมันไม่เป็นอันตรายเลยเมื่อไปถึงไกอา ไม่มีใครเข้าใกล้โซลาริสมากเกินไปได้ ทุกสิ่งในระยะใกล้จะถูกละลายเข้าสู่จักรวาล ดังนั้นเรือกาแล็กซี่จึงไม่พุ่งไปที่ดวงอาทิตย์กลาง เราอาศัยอยู่ภายในโลก และไม่ได้อยู่บนพื้นผิวโลก มันอันตรายเกินไปที่จะอยู่ใกล้กับความร้อนที่วูบวาบ ไม่มีใครสามารถมาเยี่ยมเราได้ เว้นแต่พวกเขาจะได้รับเชิญจากเรา เมื่อคุณได้รับอนุญาตให้มาเยี่ยมเรา เราจะจัดให้มีการเปิดที่ปลอดภัยชั่วคราว ผ่านดาวเคราะห์ที่ยังคุกรุ่นอยู่ของเรา เพื่อให้คุณบินบนเรือและลงจอดบนดวงอาทิตย์กลาง นานมาแล้ว อารยธรรมส่วนหนึ่งของเราตัดสินใจสำรวจระบบดาวอื่นๆ และโลกก็ถูกค้นพบ และเรา ชาว solarian ได้สร้างอารยธรรมขึ้นใหม่ ชื่อแอตแลนเทียน ซึ่งอาศัยอยู่บนเกาะ ชื่อแอตแลนติส ชาวแอตแลนติสกลายเป็นอารยธรรมที่ก้าวหน้ามากบนไกอา พวกเขามียานอวกาศกาแล็กติกด้วย น่าเสียดายที่ความสำเร็จของพวกเขาเข้ามาในหัวของพวกเขา และจากนั้นพวกเขาก็เริ่มต่อสู้กันเอง ซึ่งนำสู่การทำลายตนเอง แอตแลนติสจมลงสู่มหาสมุทรพร้อมกับประชากรจำนวนมาก มีเพียงจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นที่รอดชีวิต เราเป็นอารยธรรมเก่าแก่ที่สุด เป็นอันดับสองในจักรวาล และอาศัยอยู่ในมิติที่ 16 เราไม่ได้อยู่ในรูปของเหลว อย่างที่บางท่านบอก ครั้งเดียวที่คุณเป็นของเหลว หากคุณต้องการเกิดใหม่ในรูปแบบนั้น หรือคุณอาศัยอยู่ในกาแล็กซี่ หรือระบบดวงดาวที่ทุกสิ่งคงอยู่ในรูปของเหลว อย่างไรก็ตาม เรามีรูปร่างที่สูงมาก และมีร่างกายแข็งแรง ส่วนสูงของเรามีตั้งแต่ 15 ฟุตขึ้นไป สีผิวของเราเป็นสีทอง เราไม่ได้มีส่วนร่วมในกิจการของ Galactic Light Force และอยู่เพียงลำพังเป็นส่วนใหญ่ เราได้ทำอย่างนั้นในอดีต ตอนนี้เราสนใจเพียงการขยายขอบเขตทางจิตวิญญาณของเราเท่านั้น เราไม่เข้าร่วมในสงครามหรือเกมที่ไร้ความหมาย อารยธรรมของคุณมีงานต้องทำมากมาย ณ ตอนนี้คุณยังไม่พร้อมจะโต้ตอบกับอารยธรรมกาแล็กติกใดๆ คุณถูกแบ่งแยกด้วยศาสนา ชาติพันธุ์ ภาษา ประวัติศาสตร์ และอื่นๆ คุณไม่สามารถเข้ากันได้ ความกังขา การเสียดสี การไม่เชื่อ และความโกรธ เป็นอารมณ์ที่ฝังรากลึก โดยผู้ปกครองเชิงลบของคุณ เว้นแต่ว่า พวกคุณทุกคนจะรวมตัวกันเป็นอารยธรรมเดียวกัน โดยละทิ้งความแตกต่างทั้งหมด คุณก็จะตกเป็นทาสต่อไป มนุษยชาติหมุนวงล้อของพวกเขามานาน เป็นเวลานาน นี่คือเหตุผลว่าทำไมการแทรกแซงของพระเจ้าและ Galactic Life Force จึงเป็นสิ่งจำเป็น เนื่องจากคุณไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองได้ในขณะนี้ ความเป็นจริงก็คือ เป้าหมายเดียวกันสำหรับทุกคนที่จะก้าวเข้าสู่อาณาจักรที่สูงขึ้น และทิ้งมิติที่สามไว้เบื้องหลัง เราเคยไปที่นั่นมาแล้ว และเรารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา เราต้องการเตือนคุณว่า คุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด ขอขอบคุณ เอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติก เดินตามเส้นทางสู่อิสรภาพ อารยธรรม สุริยคติ ถ่ายทอดโดย เอเลนา เวลาเควส เอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก